สวัสดีครับ นายพลดูเลยครับ นายพลดูเลยจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับกฎใหม่ ที่ YouTube นะครับ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กฎใหม่ สี่ข้อ เดี๋ยวตามนายพล มาฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างดูเลยครับตามไปนะครับ
สวัสดีครับ Nai phon
พบกันวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหลืออีกประมาณ ครึ่งเดือน นะครับ ก็จะมีกฎใหม่ของที่ YouTube มาเพิ่มเติมอีกแล้ว จริงๆก็กฎเดิมนี่แหละ แต่ว่าเขาเข้มงวดมากกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นกฎเดิมๆนั่นแหละ ก็มีอยู่ สี่ข้อนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ก็ทุกท่าน ได้ฟังได้หลายรอบจะได้ เอาไปปรับใช้ในช่อง YouTube ของทุกท่านนะครับ ทางท่านที่ เพิ่งทำ ยังไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ท่านที่ยังที่ผ่านกฎแล้วนะครับ ก็จะเจอกับ กฎใหม่ของที่ YouTube เหมือนเหมือนกันทุกคนนะครับ ก็ จริงๆข้อห้ามมันก็มีอยู่เก่าแล้วนะครับสี่ข้อก็มีสแปม สแปมการหลอกลวง กลโกงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับเพศ ภาพเปลือยอย่างนี้นะครับ ความปลอดภัยของเด็ก ความเป็นส่วนตัวของเด็กนะครับ เนื้อหาที่อันตรายหรือเป็นภัยนะครับ ข้อที่ห้าก็คือ วาจา สร้างความเกลียดชังนะครับ อันสุดท้ายหกข้อไม่ใช่สี่ข้อนะครับหกข้อขอโทษนะครับ การล่วงละเมิดและการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์นะครับ แต่วันนี้จะมาพูดเฉพาะ สองข้อนะใหญ่ๆนะครับ เป็น ที่พวกเราส่วนมากจะผิดกฎบ่อยๆนะครับผม นะครับ ท่านที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ นะครับ คือท่านที่หาคนติดตาม หนึ่งพัน คนติดตามหาเวลาอยู่นะครับ นะครับ ห้ามทำผิดกฎชุมชนเด็ดขาด ตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าท่านที่เปิดช่องมีรายได้แล้วก็ตามเหมือนกันนะครับ ท่านก็อาจจะโดนทำโทษถึงขั้นปิดช่องนะครับ ก็จะลำบากมากขึ้น แต่นายพลก็จะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ครับ จะพูดสองข้อหลักๆนะครับ ก็คือสแปมเนาะ สแปมถ้าท่าน ที่ยังไม่ผ่านกฎนะครับ ก็สามารถเข้าไปดู หรือว่าท่านที่ผ่านก็เหมือนกันครับ สามารถเข้าไปดู ที่ YouTube Studio หลังบ้านนะครับ เข้าไปที่ข้อความนะครับ ข้อความก็คือ ไม่ใช่ข้อความความเห็นนะครับ ความเห็นก็คือ ความเห็นที่ เพื่อนๆมาคอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าคอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่มันเป็นสแปมนะครับ ก็คือกลลวงกลลวงและกลโกง ที่เขาว่านี่ ในการคอมเมนต์ก็คือการ Copy ครับ Copy คำพูดหรือว่าคอมเมนต์ที่เราชอบพูดบ่อยๆ มาเป็นกำลังใจนะครับ มาเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ จะเป็นกำลังใจตลอดไปแล้วก็ Copy ไว้ เอาไปวางบ้านนู้นบ้านนี้วิ่ง วิ่งไปบ้านนู้นก็ใช้ Copy นี่แหละไปวางเป็นคอมเมนต์นะครับ วิ่งไปบ้านนายพลก็ไปวาง Copy คำนี้ มาเป็นกำลังใจนะครับ เสมอเสมอนะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับอย่างเงี้ยก็ไปวางบ้านนู้นบ้านนี้วิ่งไปบ้านไหนก็คอมเมนต์เดิมๆนี่นะครับ ทีทีนะครับผม พี่ยูเขาก็ ถือว่าไอ้คำพวกเนี้ยมันเป็นสแปมนะครับ เราก็ต้องเข้าไป ไปลบหรือไม่ไปอนุมัตินะครับ แต่ถ้ามันเป็นสแปม คำพูดแบบนี้นะครับ มันก็จะมีผลทั้งทั้งเจ้าของเจ้าของบ้านแล้วก็ คนที่มาสแปม คนที่ไปก๊อปปี้ ความเห็น คอมเมนต์ แบบนี้ทีๆนะครับ มันก็จะมีระยะยาวก็จะมีความเห็น ความเห็นแบบนี้มันก็จะมีผลกระทบกับเจ้าของช่อง แล้วก็คนที่มาคอมเมนต์เราด้วยนะครับ แต่ในกรณีคือทำ พี ที นะครับ นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ เวลาเวลาเรา เวลาเราไลฟ์สดอ่ะบางบ้านก็นายพลก็เห็นบ่อย ก็ก๊อปปี้คำเดิมนี่แหละ วาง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  ห่างไปหน่อยก็วางวางวางอย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นสแปมนะครับ เราก็ต้องไปตรวจดูที่ YouTube Studio หลังบ้านนะครับ ไปตรวจเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ไปที่ความเห็นนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวคัดกรองนะครับ นะครับ มันก็จะเห็น เดี๋ยวนายพลติดไปสองเรื่อง นะครับ เดี๋ยวนายพลจะทำให้ดูนะครับ สั้นๆนะครับ ว่าดูยังไง แต่ว่าหน้าจอนายพลมันเป็น หน้าจอบ้านที่เปิดเปิดสร้างรายได้นะครับ มันจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ก็พออธิบายได้ เดี๋ยวนายพลจะทำตัวอย่างให้ดูในคลิปหน้าสั้นๆนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ครับการเอา Copy ไปวางบ่อยๆหรือว่าการใช้คำพูด คำพูดที่แบบ ระบบตรวจแล้วอ่ะมันเป็นคำหยาบนะครับเขาก็จะซ่อนเนาะเวลาเราอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆเนี่ย ยูทูบเขาแปลไม่ออกเนาะเขาก็จะซ่อนคอมเมนต์เพื่อนเรา สังเกตท่านใดที่เคยไลฟ์สดนะครับก็จะเห็นเขาจะซ่อนคอมเมนต์ ของเพื่อนๆที่คอมเมนต์ขึ้นมานะครับก็คือเป็นคอมเมนต์ที่พี่ยูเขา ระบบ เอ ไอ เขาตรวจไม่เข้าใจนะครับผมไม่เข้าใจภาษาเขาก็เลยตีเป็น เป็น สแปมเป็นคำหยาบไปนะครับฉะนั้นเราก็ต้องไปอนุมัติเพื่อนถ้าเราไปดูปุ๊บอ๋อคำนี่มันไม่ใช่คำหยาบนะครับเราก็ อนุมัตินะครับ อนุมัติที่หลังบ้านนะครับผม ถ้ามันไปอยู่ที่หลังบ้านสตูดิโอนะครับแต่ถ้ามันเป็นคำหยาบที่แบบ ไม่ได้อย่างนี้เราก็ลบทิ้งนะครับผม ขอให้ไปตรวจนะครับลองไปตรวจดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะค้างไว้สองเรื่อง <laughs> ยังไม่ได้ทำนะครับให้ดูนะครับ ข้อความระงับเพื่อการข้อความ เข้าไปที่ข้อข้อความความเห็นนั่นนะครับแล้วก็จะมีคำว่าระงับเพื่อรอการตรวจสอบคล้ายๆกับคอมเมนต์เวลาเราไลฟ์สดเนาะเวลาเราไลฟ์สดเราก็จะเห็น คอมเมนต์เพื่อนๆที่ระบบ เอ ไอ ที่ YouTube เขาตรวจแล้วเขาตีเป็นคำหยาบนะครับเขาก็จะซ่อน จะซ่อนคอมเมนต์ให้เจ้าของบ้านเห็นสังเกตไหมครับท่านใดที่เคยไลฟ์สดเนาะให้เจ้าของบ้านเห็นแต่ว่า <coughs> เพื่อนบ้านที่อยู่ในใต้ อยู่ในบ้านขณะที่เราไลฟ์สดจะมองไม่เห็น นอกจากว่าเราจะอ่านนะครับนั่นแหละครับก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ ระบบ เอ ไอ เขาตีเป็นคำหยาบหรือว่าเป็นคำซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ วิ่ง วิ่งหลายบ้าน <laughs> ส่วนมากนะครับเขาจะ copy คอมเมนต์เดิมๆนะครับขึ้นมาวางขึ้นมาวางบ่อยๆอ่ะ พี่อยู่เขาจะตีเป็นสแปมนะครับผม ก็ลองลองลองเข้าไปดูนะครับผมแล้วเข้าไปลบ อ่ามันก็จะมีสองอย่างลบทิ้ง กับรายงานแล้วก็บล็อกนะครับผมถ้าแบบมาวางลิงก์แบบ ด่าเราเสียหายเราบล็อกเลยครับผม ครับแนะนำให้บล็อกนะครับผม อันไหนที่อ่านแล้วเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่คำหยาบเราก็อนุมัติเพื่อนไปนะครับ อันไหนที่มันเป็นคำหยาบที่ มันจะเป็นผลเสียกับเรากับ ทั้งคนที่มาพิมพ์ คอมเมนต์ทั้งเราด้วยเราก็ต้องลบทิ้งนะครับผม นะครับ แล้วก็ พิมพ์ผิดนะครับระบบ ระบบเขาอ่านไม่ออกเนาะพิมพ์ผิดอะไรเงี้ยระบบเขาอ่านไม่ออกเราก็ไปอนุมัติให้เพื่อนนะครับเพื่อนไม่ได้ตั้งใจเนาะเพื่อนพิมพ์ผิดนะครับผม นะครับ ระบบเขาจะแปลเป็นคำหยาบนะครับผม ถ้าถ้าเราไม่ลบนะครับ มันพี่ยูเขาก็จะลบภายในหกสิบวัน หกสิบ วันเขาก็จะลบทิ้งนะครับ คำพวกนี้นะครับ นะครับ ก็ฝาก ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าเนาะก็ฝากให้ทุกท่านไปตรวจมากนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ถึงเรื่องไหน เรื่องการสแปมเนาะ นะครับ ข้อที่สองก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ ภาพโป๊เปลือยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เราต้อง ไม่ควรทำนะครับ ถ้าทำก็ต้อง ระบุว่า สิบแปด บวก หรือว่า ตั้งแต่อายุ สิบแปด ขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เขาไม่ให้ทำนะครับ ภาพโป๊เปลือยก็เช่นผู้หญิงนะครับ ห้ามเปิดไหล่ต่ำกว่าประมาณว่า ต่ำกว่า ไม่ถึงราวนมเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำนะครับผม นะครับ ชุดว่ายน้ำนะครับบ็อกเซอร์ก็ไม่ได้นะ ผู้ชายใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว ลงไปสระว่ายน้ำแล้วเราไปถ่ายอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ มา หมากตองแรงตุงเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ครับผม <laughs> นะครับผมไม่ได้นะครับผมอุปกรณ์ที่มองแล้วคล้ายเพศ เพศหญิงหรือเพศชายก็แล้วแต่ประหลัดขิก <laughs> อะไรอย่างนี้ครับ sex toy อย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้นะครับผม แล้วก็อีกข้อที่สามก็คือความปลอดภัย ของเด็กนะครับ ความเป็นส่วนตัวของเด็กนะครับ เขาจะให้ความสำคัญกับเด็กมากนะครับ ถ้าท่านจะ ทำคลิปเกี่ยวกับเด็ก ท่านก็ต้อง ตั้งค่าเป็นคลิปนี้สร้างมาเพื่อเด็ก อย่างคลิปที่แล้วที่นายพลบอกนะครับ นะครับ ช่องที่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับผม เมื่อเราทำผิดนะ ช่องที่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ การทำผิดกฎชุมชนนะครับ ต่อไปเนี่ย อาจจะไม่มีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้ ได้เลยนะครับ ก็กฎหมายนี้เข้มงวดมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม สำหรับช่องที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว มีโฆษณาแล้วนะครับ แต่ ขาดการอัปเดตช่องนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ ที่เราเคยพูดกันแต่ก่อนนะครับเขายังไม่เขาก็ยังไม่ประกาศใช้เนาะ เพิ่งมาประกาศใช้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับผม ช่องที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ มีโฆษณาแล้วนะครับ เว้นงดนะครับ ไม่ลงคลิปหกเดือนนะครับผม นะครับ ขาดการอัปโหลด ไม่หือไม่อือไม่อัพคลิปนะครับไม่โพสต์ชุมชนนะครับเป็นเวลาตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปนะครับ นะครับ พอถึงหกเดือน เรามา ลงคลิปใหม่นะครับเราก็ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับผม ก็คือระยะเวลาก็ต้องให้ ให้ได้ สี่พัน ชั่วโมงคนตามก็ให้ หนึ่งพัน นะครับนะครับเหมือนเดิมเหมือนนับหนึ่งเลยนะครับอย่างนั้นท่านใดที่ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ สมมติว่าไม่ได้ลงคลิปก็ต้องโพสต์ชุมชนบ้างนะครับผม โพสต์เป็นระยะระยะเพื่อให้ช่องเรามีความเคลื่อนไหวนะครับผม ครับก็เหมือนกับ หกเดือนผ่านไปพอถึงหกเดือนปุ๊บเรามาอัพคลิปมาโพสต์ชุมชนนะครับ ก็เท่ากับเรานับหนึ่งใหม่นะครับก็แต่ก่อนนี้เป็นเรื่องที่เราพูดกันหนาหูนะครับเรื่องนี้ว่ามีไหมมีไหมนะครับเริ่มใช้แล้วนะครับ นะครับตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปท่านไม่ลงคลิปไม่อัปเดตช่องไม่เคลื่อนไหวนะครับ ช่องท่านก็เหมือนช่องที่ยังไม่ผ่านกฎ เวลามาลงคลิปใหม่ก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับผม สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน คนติดตาม ถึงแม้ว่าท่านจะมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนก็ตาม ชั่วโมงท่านจะ ครบ สี่พัน ชั่วโมงก็ตามนะครับ ท่านก็ยัง โฆษณาก็ยังไม่เข้านะครับก็เหมือนเรานับหนึ่งใหม่นะครับถ้าเราทำอย่างนั้นนะครับ เราทำจนกว่า จะครบ นะครับตามเกณฑ์ก็คือ สี่พัน ชั่วโมงกับ หนึ่งพัน คน เราถึงจะมีรายได้มีโฆษณาเปิดสร้างรายได้ได้ตามปกตินะครับจะวกวนหรือเปล่าครับฟังดีๆนะครับผมเข้าไปอ่านรายละเอียดใน YouTube Studio หลังบ้านก็ได้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นนะครับโพสต์ชุมชนนะครับ ลงคลิป จะโพสต์ชุมชนหกเดือน ผ่านมาพอถึงหกเดือนปุ๊บ ทุกท่านมาโพสต์ชุมชน เรามาลงคลิปตามปกตินะครับ ช่องก็อาจจะโดนปิดกั้นนะครับผม ช่วงนี้นะครับช่องเราอาจจะโดนปิดกั้นคอมเมนต์ ปิดกั้นการเปิดสร้างรายได้ไปกดโป้งไปตามเพื่อนไม่ได้อะไรประมาณนั้นเนาะ นะครับเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับกฎใหม่นะครับของพี่ยูนะครับ นะครับ เออสิ่งที่ ต่อไปนี้นะครับสิ่งที่พี่ยูจะพิจารณา ในการที่ ช่องที่ยังไม่ผ่านกฎนะครับ สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็ หนึ่งพัน คนติดตามนะครับเขาจะพิจารณา ประมาณ สี่ห้า ข้อนะครับต่อไปนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม นะครับเมื่อเขาตรวจสอบพี่ยูตรวจสอบช่องเราเรียบร้อยนะครับตรวจสอบคลิปนู่นนี่นั่นนะครับ ช่องที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ จะพิจารณา คลิปดังต่อไปนี้นะครับก็คือหนึ่งก็คือ เอ่อ เขาเรียกเขาอ่านภาษาของพี่ยูเขาบอกทีมหลัก ทีมหลักก็คือทีมหลักอ่ะ ก็คือเนื้อหาหลักนะครับเนื้อหาหลักๆของเราอ่ะ นะครับเอ่อ ของช่องเรานะครับ เขาก็จะพิจารณาเนื้อหาหลักของช่องเราอย่างเช่นว่า Nai phon ทำช่องเกี่ยวกับการให้ความรู้เขาก็จะดูเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อาจจะดูหลายเรื่องนะครับ นะครับ แล้วก็เขาจะพิจารณาข้อสองนะครับเขาจะพิจารณาที่วิดีโอ คลิปที่มีคนดูมากที่สุดนะครับ นะครับ เพื่อ เอ่อ เอ่อเขาจะพิจารณาคลิปวิดีโอ ของทุกท่านนะครับ ที่มีคนดูมากที่สุดนะครับ เนื่องจากพี่ยูนะครับไม่สามารถตรวจ ตรวจวัดนะครับตรวจจับตรวจวัดคอมเมนต์เอ้ไม่ใช่คอนเทนต์เนื้อหาของเราอ่ะ เนื้อหาของช่องเราได้เขาก็เลยวัดเอา คลิปที่มีคนดูมากที่สุดเป็นหลักนะครับก็คือเขาจะเอาแสดงว่าอ๋อเนื้อหาของ Nai phon เนี่ยทำเกี่ยวกับความรู้คนมาดูพันคนเขาก็จะเอาเนื้อหาคลิปเนี้ยที่มีคนมาดูมากที่สุด เป็นเนื้อหาหลักเป็นคอนเทนต์หลักของเรานะครับนะครับข้อสองเขาก็จะดูวิดีโอที่ข้อสามนะครับ เขาจะดูวิดีโอ อันใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยชั่วโมงสุดท้ายช่วงที่เราจะถึง สี่พัน ชั่วโมงนะครับ เวลาเราไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปจะถึง สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งร้อยชั่วโมงสุดท้ายนะครับ แนะนำให้พวกเรานะครับทำคลิปดีๆ แล้วขอให้มันปังๆนะครับ เขา ให้ดีที่สุดสำหรับคลิปใดคลิปหนึ่งภายในร้อยหนึ่งภายในหนึ่งร้อยชั่วโมงเนี่ย คลิปใดคลิปหนึ่งเราพยายามทำให้ดีที่สุดร้อยชั่วโมงสุดท้ายเนาะเขาจะได้พิจารณาให้เราไวๆนะครับ ก็นำมาฝากนะครับข้อที่สี่นะครับ สัดส่วนของเวลาในการรับชมที่นานที่สุด ระบบจะประมวล ประเมินนะครับเวลาในการรับชมคลิปของเรา ที่นานที่สุดนะครับเขาก็ดูคลิปที่คนดูนานที่สุดด้วยนะครับ จะกลายเป็นมาตรฐานช่องของเรานะครับก็คือ คลิปวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดนั่นแหละเขาก็จะเอาตรงนี้ มาเป็นมาตรฐานเป็นตัวชี้วัดช่องเราว่าเออเนื้อหาของเราแนวทาง คอนเทนต์จะไปในแนวทางแบบเนี้ยแบบ Nai phon ให้ความรู้แบบแนวอาหารท่องเที่ยว อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับข้อที่ห้านะครับ มันเป็นมันเป็นคำพูดของพี่ยูเนาะ ข้อมูลเมตตาวิดีโอนะครับของวิดีโอมันเป็นมันเป็น คำพูดของพี่ยูเขาเขาบอกว่าข้อมูลเมตตาของวิดีโอเช่น ชื่อ ภาพย่อและคำอธิบายในคลิปจะถูกตรวจสอบทั้งหมดนะครับตรวจทุกทุกอย่างเลยทุกเม็ดเลยพี่ยูจะตรวจหมดนะครับต่อไปเป็นที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ นำความรู้ที่นายพลมาเล่าสู่ฟังวันนี้นะครับ ไปพิจารณานะครับในการทำช่องนะครับ นอกจากข้อหนึ่งถึงข้อห้าที่นายพลบอก เรื่องการพิจารณาให้เปิดสร้างรายได้นี่นะครับเขาจะเข้มงวดข้อหนึ่งถึงที่ห้าที่นายพลพูดมาเลยครับ อาจจะมีหรือเนื้อหาอื่นๆนอกจากนี้ ก็เป็นได้นะครับพี่ยูเขาสงวนลิขสิทธิ์นะครับก็อาจจะดูอย่างอื่นรวมไปด้วยก็ได้นะครับไม่ได้ฟิกเฉพาะข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับ อันนี้นะครับเขาก็จะใช้กฎนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับมันก็คือกฎเก่านั่นแหละแต่ว่าเขาเข้มงวดมากขึ้นเอารายละเอียดปลีกย่อย เข้ามา มากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับสแปมเขา เหมือนกับสแปมเรานะครับ สแปมเขามันก็คล้ายกับสแปมเราฉะนั้นเราก็ต้องไปตรวจสอบนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ผ่านกฎสร้างรายได้นะครับต้องเข้าหมั่นเข้าไปตรวจสอบหมั่นไปอนุมัติหรือว่าไปลบนะครับ ไปอนุมัติไปลบ ลบออกนะครับสำหรับ คอมเมนต์เพื่อนๆที่เราคิดว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ไอ มันไม่หยาบคายอะไรคือบางอย่างระบบของพี่ยูเนี่ยระบบ เอ ไอ อ่ะเขาตรวจสอบไม่ได้ เขาแปลความหมายคำพูดภาษาท้องถิ่น นู่นนี่นั่นไม่ได้มันงงๆเขาก็เลยตีเป็นความหยาบ ฉะนั้นเราเห็นคอมเมนต์เพื่อนว่าเอ๊ะมันนี่ไม่หยาบเราก็อนุมัติให้ นะครับเอ๊ะนี่ใช้ไม่ได้รับไม่ได้เราก็บล็อกหรือว่าลบทิ้งนะครับแต่ทั้งหมดนี่ถ้าเราไม่ลบสแปมภายในหกสิบวันพี่ยูก็จะลบนะครับ นะครับ คือหลักๆที่นายพลมาพูดวันนี้ นะครับก็อยากให้ทุกท่าน ปฏิบัติตามกฎของพี่ YouTube นะครับเขาจะเข้มงวดมากขึ้น นายพลก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกอย่าง อย่างที่นายพลพูดเมื่อคลิปที่แล้ว ทุกอย่าง ทุกที่ทุกบริษัททุกองค์กรนะครับนอกจากจะมีกฎหมายของประเทศแล้วมันก็มีกฎระเบียบข้อบังคับของแต่ละบริษัท YouTube ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาทำกฎชุมชนเพื่อให้ครอบคลุมถึงทุกคนนะครับให้มันถูกต้องนะครับไม่ได้ไปละเมิดคนอื่นนะครับให้อยู่ในกฎระเบียบเขาจะเห็นความสำคัญของ บุคคลทั่วไปที่เขามาชมคลิปเรานะครับ ก็นายพลนำมาฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังให้จบถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามนายพลอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นายพลก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกช่อง ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับไปต่อด้วยกันกับนายพลนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับก็มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนายพลเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ที่ทำช่อง YouTube นะครับ โฟกัสที่ตัวเอง ทำต่อไปนะครับคิดดี ตั้งใจดี นะครับทุกอย่างก็จะดี ขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้ทุกท่าน ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับผม นายพลก็จะเป็นกำลังใจให้ เสมอเสมอนะครับ นายพลชอบมาถ่ายครับบัวคาเฟ่เพราะมันสวยมากนะ